พระผู้ประเสริฐยิ่ง พระผู้ให้ของประชาราษฎร์ พระอาจารย์ของการเยียวยา พระผู้เป็นที่พึ่งของคนเจ็บไข้ ไม่มีภารกิจใดที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าการรักษาชีวิตของเพื่อนมนุษย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์ไทย 24 กันยายน วันมหิดล CTH น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์